ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบว่าถ้าเราทำเป็นฉลากอะค่ะ ลักษณะของการหดเนี่ยมันจะหดบริเวณไหนบ้างนะคะ อันนี้คือเอาเอาเป็นฉลากสีแล้วก็จะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเห็นจะเห็นว่าตรงบริเวณนี้ค่ะ มันจะมีข้อจำกัดในการหด แปลว่าลูกค้าจะทำได้ถึงแค่ตรงขอบบริเวณนี้นะคะ จะปลอดภัยสุด ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของงานใส่แล้วมีสกรีนนะคะ บริเวณที่ไม่ควรจะมีสกรีนก็คือบริเวณ curve นะคะ ส่วนก้นนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณที่หดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเกินจากขอบก้นมาได้อีกแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้จะเป็น ลักษณะของตัวหนังสือที่พอหดแล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำขนาดที่พอดีมันก็จะหด แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือทดสอบให้ดูเฉยๆก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ